อุ้ยทันไซเรนเฮดไอรอนแมนเฮ้ยมันกินไดโนเสาร์เข้าไปแล้วอะ นั่นแหละ ทันดูนู่นสิ อุ้ยทันพวกไซเรนเฮดกับสัตว์ประหลาดมันวิ่งไล่จับไดโนเสาร์กันใหญ่เลยอะ อุ้ยทันไซเรนเฮดไอรอนแมนเฮ้ย หนีก่อนเร็วหนีกันก่อนเร็ว โอ้โหมันมาพร้อมกับไซเรนเฮดหกหัวเลยอะทันเฮ้ยน่ากลัว มาพร้อมกันสองตัวเลยอะ
ไม่นู่น
เฮ้ยเฮ้ยแย่แล้ว เฮ้ยทันดูสิมันกินไดโนเสาร์เข้าไปแล้วอะ อุ้ยกินอีกกินอีกแล้วโอ้ยหลายตัวเลยอะ ทันดูนู่นสิโกโกวามาช่วยเราอะ จัดการมันเลยโกโกวานั่นแหละ ดูโกโกวาสิสุดยอดไปเลย โอ้โหโกโกวาจัดการมันใหญ่เลยอะท่านโอ้ยดูสิดูสิโกโกวาสู้ๆจัดการมันเลยนั่นแหละนั่นแหละ อุ้ยสุดยอดเลยท่านโกโกวาจัดการได้สำเร็จอะอุ้ยอุ้ยแต่มันมานู่นอีกอะอุ้ยหนีก่อนเร็วหนีก่อนเร็ว โอ้โหคราวนี้มันมาพร้อมกันสามตัวเลยอะท่าน อุ้ยท่านดูนู่นสิอุลตร้าแมนมาเย้ เฮ้ยสุดยอดเลยท่านดูนู่น เสร็จแน่เจ้าสัตว์ประหลาดนี่อุลตร้าแมนมาแล้ว จัดการมันเลยอุลตร้าแมนนั่นแหละนั่นแหละอืมใช่แล้วใช่แล้วอุ้ยสุดยอดเลยอุลตร้าแมนเก่งนะท่านเฮ้ย จัดการมันเลย บ๊ายบายอุลตร้าแม
บ๊ายบายนะอุลตร้าแมน
น บ๊ายบายนะขอบคุณมาก อุ้ยทันดูสิโกโกวาไปส่งไดโนเสาร์แล้วเย้ บ๊ายบายโกโกวา
บ๊ายบายโกโกวา
บ๊ายบายไดโนเสาร์ โอเคฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย